สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ พี่น้อง FC นะ สวัสดีทุกท่านนะครับ ตอนนี้เปิดศึกกันแล้วครับ อีหน้ากากออกมาด่าอีหยดแล้วครับ ออกมาด่าอีผีเปรตแล้วนะครับ ในนิทานเรื่องนี้ กำลังฟาดครับ ตอนนี้ครับพี่น้อง FC ความบันเทิงมันจะไปไสเสียครับนะ <laughs> ความบันเทิงมันสิไปไสเสียครับ มันเป็นอย่างที่ผมพูดเป๊ะเลย แต่พี่เก่านี่ไม่ทันเหตุการณ์เลย ไม่ทันข่าวทันฟ้าทันไฟหยังเลย
เมาฉลอง
เออ เมาแต่ฉลองปีใหม่นั่นน่ะ เขาสิฆ่ากันแล้วนั่นน่ะ เออ เมาแต่ฉลองปีใหม่น่ะ แทนที่จะเอามาลงให้ FC เบิ่ง เห็นไหมนั่นน่ะ เขาสิฆ่ากันเลยเด้อ เอากันเลยเด้อ บัดนี้ เอาเลยได้ ตอบโต้กันแล้วครับ แล้วตอนนี้ อีอะไรครับ อีลาตาย อีหน้ากาก ออกมาพูดแล้ว จะเอาใคร ระหว่างมันกับอีหยด ใครที่อยู่เคียงข้างอีหยดคือศัตรูของมัน <laughs> นั่นไงครับ นั่นไงครับ หรืออีหยวกนี่
แล้วใครที่เป็นแอดมินของอีหยดห้ามเข้ามา
นะ
ไม่ต้อนรับ มันบอก
แล้วใครเป็นแอดมินของอีหยดห้ามเข้ามาไม่ต้อนรับ แล้วมึงอย่าเสนแหลนเข้าในช่องพี่ทนวยของกู มึงรู้ไหม พี่ทนวยของกูเป็นคนของใคร
ยังไงยังไงเขาก็เลือกกูอยู่แล้ว
ยังไงยังไงเขาก็เลือกกู เข้าใจไหมอีหยด กูบอกมึงแล้วอีเวร เออ กูเป็นแอดมินของมันเอง <laughs> อีสัตว์ <laughs> โอ้ย ตายแล้วนะ มึงอย่าเสนอหน้ากับกูนะ นะ นะ กูบอกเลย ใครจะอยู่เคียงข้างมัน เออ ใครจะอยู่เคียงข้างมัน ถือว่าเป็นศัตรูกับกู อ้าว อีหยวกมีสะดุ้งครับทีนี้สะดุ้งละค่ะ สะดุ้งค่ะนะ
อีหยวกสะดุ้งค่ะ
สะดุ้งค่ะนะ มึงอย่าคิด อีหยด กูบอกมึง มึงอย่ามาแสดงกับกู กูเข้าไปเม้นอะไร มึงเข้าไปเม้นในช่องอะไร บักลูกฮวกคือลูกน้องของกู มึงเข้าใจไหมล่ะ กูก็เลยออกมาปกป้องมัน กลัวมันแฉกูไงอีเวร อีห่ามึง เข้าใจบ่ <laughs> บันเทิงนะ อียศว่าจะได้ปะนี่นะ ถ้ามึงแน่จริงนะ แสดงตัวมาได้เลยนะ คนอะไรครึ่งผีครึ่งคนน่ะนะ ไม่อยากจะฟ้องคนแบบนี้ค่ะ เข้าใจไหมคะ นะ เปิดหน้ามาเลยค่ะ นะ กูก็หิวข้าวด้วยนี่ อยากข้าวเช้ายังไม่ได้สแต็กเลยนี่นะ นั่นไงครับ <laughs> เอาคนอย่างครึ่งผีครึ่งคนมันจะกล้าเปิดหน้าติ มันไม่กล้า อียศ อีเวร มันว่ามันเป็นลูกคุณหนูพอดี อีห่ามึง นั่นไงครับ นั่นไง <laughs> นะ คนอะไรครึ่งผีครึ่งคน นะ
ดีๆ นะ มันก็สุกลงเลยไหม
อย่ามาเล่นกับกู เอาต่างคนต่างเก่งค่ะ บัดนี้เอาเลยนะ
ใคร
เอานางมัน เอาใครไม่ถูกกัน โอ้ย อีล่าตายก็ด่ากันกับอียศอยู่นั่นเด้ บ่เห็นติ
เขาจะกินหัวกัน
เขาจะกินหัวกันนั่นแหละ
ไผเข้าข้างอียศถือว่าเป็น
ใครเข้าข้างอียศไปกับอียศ เออ อีหน้ากาก อีล่าตายนั่น อีห่านั่น อีฮีเมนนะแม่ อีสบู่ก้อนละห้านั่นน่ะ นะ เห็นไหมครับ <laughs> เห็นไหมครับตอนนี้ จะเลือกเอาใครบะนี่ <laughs> อีหยวกเน่าถึงกับเศร้าครับตอนนี้ เอ้า แล้วบักปลาเข็งคางดำ ใครเป็นแอดมินให้กับมันทีนี้ เอ้า นั่นไงครับ นั่นไง ผมพูดแล้วมันต้องเป็นแผนการนี้
ใช่ไหมพี่ศรี
ก็เลยออกมาปกป้องหมากลูกฮวกไงครับ พี่น้องเอฟซี ปกป้องยังไงครับ กลัวหมากลูกฮวกแฉไงครับ พี่น้อง ออกมาแสดงจุดยืนของตัวเองแล้ว เห็นไหมครับ แล้วออกมาพูดหมากลูกฮวกแบบนี้ มันจะเป็นยังไงครับ มันจะเกิดอะไรขึ้น แล้วทำให้อีหยวกเน่านี้ไม่พอใจ เพราะอะไร หมากลูกฮวกออกมาแฉอีหยวกเน่าไง อียศก็ออกมาปกป้องอีหยวกเน่าไงครับ พี่น้องเอฟซี แล้วมันจะเลือกเอาใครครับนี่ เอา มันครับ มันแน่นอนครับนะ อ๋อ พี่ตุ๊กตามันลงแล้ว <laughs> กูบอกมึงนะหยศนะ มึงอย่าสันแหลนกับกูนะ มึงอย่าเข้ามาในช่องพี่ธนวยของกู มึงรู้ไหม พี่ธนวยของกูน่ะ เป็นคนของใคร อีสัตว์ <laughs> โอ้ย ตายแล้วครับนะ กูก็เป็นแอดมินของพี่ธนวย อีเวร พวกกูอยู่ด้วยกันมาตั้งดนแล้ว อีสัตว์ <laughs> กูหาแดกหากินด้วยกัน
เลือกกูอยู่แล้ว
เขาเลือกกูอยู่แล้ว อีหยศ อีสันดานหมา โอ้ยครับ ประกาศแล้วครับ ประกาศแล้วครับ พี่น้องเอฟซี ประกาศแล้วค่ะ
ใครที่เข้าข้างอีหยดนะ ถือว่าเป็นศัตรูกับมันนะ
ครับ ใครที่เข้าข้างอีหยดคือศัตรูของมัน <laughs> บันเทิงครับ
อีหยวกสะดุ้งบัดนี้
อีหยวกสะดุ้งแล้วครับ นั่นไงครับ เอ้า จะเอายังไงต่อ
กูสิเฮ็ดจังใด กูสิเฮ็ดจังใด ก็ทางถามอินโนเซนต์ต่อไปค่ะ
สิเดินหน้าบ่คือถอยหลังครับบัดนี้ เอ้า แล้วบักลูกฮวกก็ด่าเต็กบัดนี้ เอ้า ออกมาแฉพฤติกรรมเต็ก แต่อีลาตายนะครับเนาะ อีหน้ากากออกมาปกป้องอะไรครับ บักลูกฮวกบัดนี้ เอ้า
มันไม่ห้ามนะ
แต่มันไม่ห้ามนะบัดนี้ เอ้า มึงก็ลองคิดดู อีหยวกบัดนี้ เอ้า เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะครับ เห็นไหม เพราะอะไร กลัวบักลูกฮวกออกมาแฉทีนี้ และอีหยวกจะยังไงบัดนี้ เอ้า เพราะมันเอาลูกน้องมันอยู่แล้ว
จะยอมให้บักลูก
เพราะมันเป็นแก๊งกันอยู่แล้วไง
จะให้บักลูกฮวกไอ้แฉ ด่าตลอดตลอดแบบนี้
เออ หรือจะให้บักลูกฮวกแฉแบบนี้ตลอดหรือยังไง อีหยวกก็ไม่พอใจแล้วนี่ มันก็ต้องเลือกเอาอีหยดแหละทีนี้ เอ้า กูต้องคิดแบบนี้ไง เออ นะ มันก็จะเลือกเอาอีหยดเลยทีนี้ เอ้า มึงเอาทีนี้ เอ้า
เลือก โอ้ย เลือกอีหยดก็หีกระเปิง
นะ
มันมีกี่ปากแล้วนะ ทั้งบักหลายแหละ ทั้งอีกาก อีหน้ากากอันนี้เนาะ
ผมพูดได้เลยครับ คดีรัวๆ ครับ งานนี้ผมบอกได้เลยครับ จะเข้าจะออกต้องบอกหยด <laughs> บันเทิงครับ คดีรัวๆ ครับ งานนี้บอกไว้เลย กูไม่อยากฟ้องมึง กูไม่อยากฟ้องมึง อีสัตว์
อีครึ่งผีครึ่งคน
อีครึ่งผีครึ่งคน อีเวรนะ ถ้ามึงแน่จริงมึงเปิดหนังหน้ามึงออกมาเลยสิ
คนอย่างกู นะ ถ้าไม่พอใจกูไปถึงหน้าบ้านเลย
เออ ถ้าคนอย่างกูนะ ถ้ากูไม่พอใจกูไปถึงหน้าบ้านมึงเลย
อีหน้ากากว่า
อีหน้ากากว่าจะได้บัดนี้ มึงมาสิ มึงมีเงินเติมน้ำมันมาไหม มาหน้าบ้านกูสิ อีเวร อีหยด อีสันดานหมา อีส้นตีน <laughs> บ้าโว้ยครับพี่น้องเอฟซี ว่ากูฮาเลย
มึงมีเงินเติมน้ำมันไหม
มึงมีเงินเติมน้ำมันมาหน้าบ้านกูไหม อีหยด อีส้นตีน อีหน้าหี <laughs> นั่นไงครับพี่น้องเอฟซี มึงมาสิ มึงมาหน้าบ้านกูเลย อีสัตว์ มึงต้องไปเด้อ อีห่านะ มึงก็ต้องไปเด้อ
มึงก็แสดงสปิริต
มึงต้องแสดงนะ ถ้ามึงได้พูดแล้วนะ ถ้ามึงไม่พอใจ มึงไปหน้าบ้านเขา มึงจะกล้าไปบ่ เอาบัดนี้ เอา กูว่ามึงบ่กล้ามา ร้อยกินบาทเลย มึงบ่กล้ามา กูว่าแหม
บ่ไปดอก
มันบ่ไปดอก เก่งเท่าปากซื่อ อีห่านี่กะแหม
เขาบอกแล้วว่าไปเลย มึงไปเลย
ไปเลย เอาบัดนี้ เอา มันท้ามึงละได้บัดนี้ เอา เออ มึงสิกล้าบ่ล่ะบัดนี้ กูว่ามึงบ่กล้ามา บ่กล้าครับนะ เออ เอา กูว่าบ่สู้อีหน้ากากมา กูว่ามา
ขอค่าน้ำมันกับอีหยวก อีหยวกมึงก็สนับสนุนมันไปเถอะแหม
เห็นบ่ เขาด่ามึงแล้วบัดนี้ เขาด่ามึงเลยได้บัดนี้ เอ้า
ครึ่งผีครึ่งคนกับครึ่งคางคกครึ่งหนึ่ง
เออ โอ้ย มัน
สามี
บัดสิครึ่งอึ่งคือครึ่งขี้คันคาก <laughs> ตอนนี้กำลังเบ่งยางครับ แสดงง่ามดากเลยบัดนี้ อีหน้ากาก มึงอย่าแสดงง่ามดากสิ ว่ามึงได้ใกล้ชิดเหรอ เพิ่นว่า เออ นะครับ นั่นไงครับทีนี้
ได้ใกล้ชิดแล้วเนาะ
ไปกินข้าวนำกัน อีหน้ากากบ่ได้ไปกินนำเด้อ บัดนี้เขาจะความสำคัญไปได้บัดนี้
ไปนำกันเนาะ เออ
นั่นแล้ว อีหน้ากากเขาแสดงจุดยืนแล้ว อีเวร อีปึก
เออเขาแสดงจุดยืนแล้วว่าเขาไปกับไผนะ
อีห่ามึง
ว่า
อีส้นตีน เขาอยู่กับใคร เขาขี่รถนำกันอ่องลองอ่องลองนั่นน่ะ
คนอยู่เป็นเขาเฮ็ดจังใด
เออ โอ้ย
บักปลาเข็งฟ้าวแต่งตั้งเป็นแอดมินทันที
นั่นไง นั่นไง ฟ้าวแต่งตั้งอันแต่งเป็นแอดมินเลยนั่นน่ะ บักปลาเข็งคางดำนั่นน่ะ
มันอยู่เป็นนั่นน่ะ มันฮู้ว่าไผสิ
โอ้ย นะครับ
ใกล้ชิดอีหยวกเฮา
โอ้ พี่สอมึงเรื่องพานเรื่องแรกของปี <laughs> โอ้ย อย่างดุเดือดครับ อย่างดุเดือดครับ
เรื่องฮา
โอ้